ที่รักทุกท่านครับ
พร้อมแล้วนะคะที่จะไปเลือกตั้งพรุ่งนี้
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
โอ้ยเตรียมตัวมาหลายปีแล้ว
เตรียมตัวมาหลายปีแล้วนะคะ เรื่องของการเลือกตั้งนี่มันก็มีหลายเรื่องให้เมาส์
เหมือนกันเลยค่ะ
นะ
กันนะคะ แล้วก็ใจใครใจมันสิทธิ์ใครสิทธิ์มันจริงๆ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
เรื่องหนึ่งที่เมาส์กันมาตลอดตั้งแต่ศตวรรษที่แล้วจนถึงศตวรรษปัจจุบัน
อืม <laughs> ศตวรรษที่แล้วเชียวเหรอ
ก็คือเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะ คือมันเป็นเพราะ
เออค่ะ
นะ
มีมี demand supply หรือไงคะคือมีคนซื้อ
แล้วก็พลังเงียบด้วยเออ
ก็เลยมีคนขายนะคะอาจารย์
<laughs> ค่ะ
ที่จริง จริงๆเรื่องเลือกตั้งการขายหรือไม่ขายเนี่ยมัน มันเอาเรื่อง demand supply มา
อืม
มาวัดไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะมันไม่ใช่ เศรษฐกิจปกติ
ค่ะ
<laughs> นะครับคือถ้ามันปกติมันมันก็ต้องซื้อกันทุกวัน ใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นนะผมก็จะขายทุกวันจริงๆอ้าวก็คุณขายได้ทุก
ค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ก็คุณอาจจะไม่
วันนะ
ค่ะ
ละอาจริง
ดีไหมล่ะ เออขายได้ทุกวันทุกวันอ่ะเสียงละสองพันสองพันผมขายได้วันละสองพันอุ้ย
อ้าวถ้า อ้าว
ผมไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้ว
อันนี้ก็ต้อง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 มีการเลือกตั้งทุกวัน
เลือกเลือกตั้งทุกวันเลย ใช่ใช่ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะเออ
คือมัน คือถ้ามันเป็นหลัก demand supply มันมันมันก็ดีไป ในแง่ของเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่นี่มัน อ่าอันนั้นคือถ้าปกติบ้านเราก็สี่ปีมาครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ลองเฉลี่ยดูสิสมมติว่าคุณขายไปสองสองพัน ลองเอาสี่ปีมาหารดูนะฮะสี่ปีในที่นี้คือจำนวนวันด้วยนะ
ค่ะ
สามร้อยหกสิบห้าวันครึ่ง <laughs> ตั้งเพราะมันมีวันสามร้อยหกสิบหกด้วยนะครับก็สามวันสามร้อยหกสิบห้าวันครึ่งคูณด้วยสี่นะครับ
อืม
นั่นแหละแล้วเอาสองพันตั้งแล้วเอาจำนวนวันมาหารเนี่ย ถูกถูกยิ่งกว่าไข่เป็ดนะครับ
ค่ะ
ถูกยิ่งกว่าไข่เป็ดเลย
ถูกกว่าไข่เป็ดอีกนะอ่าจริงๆจริงๆอ่ามันมันเลยเอาหลัก
เออ
demand supply ไม่ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เรื่องพวกนี้มันคือการคำนวณเหมือนเหมือนซื้อหวยเล่นหวยกันนั่นแหละอ่าสลากกินแบ่ง อ่าสลากกินแบ่งเนี่ยคือคือขายลอตเตอรี่เนี่ยไม่ไม่มีทางขาดทุนนะครับ อ่าลอตเตอรี่เนี่ยมีแต่กำไร เพราะว่าอะไรคุณคุณขายได้ร้อยหนึ่งคุณแบ่งแค่เจ็ดสิบอ่ะ
ค่ะ
อ่ามันมันก็เหมือนกับการเก็บค่าตงของบ่อนคาสิโน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้จุดพวกนี้มันมันก็เลยทำให้เจ้ามือไม่มีทางเจ๊ง
ค่ะ
นะครับเจ้ามือไม่มีทางเจ๊งก็เหมือนเหมือน ลอตเตอรี่ของรัฐบาลนี่แหละ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วไม่มีทางเจ๊ง
ขายทุกงวดอ่ะไม่ไม่เคยเจ๊งนะ
อ่า เจ้ามือก็ไม่เจ๊งนะอาจารย์
ก็ไม่เจ๊งไงครับก็เอาคุณเขียนแปดสิบบาทลองไปดูสิ ถ้าเลขชุด เอ่อถูกเอ่อเฉลี่ยถ้าถ้าเลขเด็ด <laughs> เออไม่รู้ใครเนาะใครมาบอกว่าเลขเด็ดมันเก่งขนาดนั้นมาบอกคนอื่นทำไมไม่ซื้อเอง
นะ เออ
นะเออ <laughs> เออไม่ถ้าถ้าคุณแม่นขนาดนั้นคุณไม่ต้องบอกคนอื่นจริงไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ก็ซื้อเองอ่ะก็ถูกทุกงวดก็รวยเองทุกงวดอ่าก็แค่นั้นเอง
เออทำไมต้องมาบอกคนอื่นเขาด้วยอ่า
ใช่ก็แสดงว่าไม่เจ๋งไง <laughs> สัปดาห์ที่แล้วเราพูดเรื่องเจ๋งก็ก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือไม่เจ๋งก็ต้องมาบอกคนอื่นนี่ไง
ไม่เจ๋งอ่า
ก็ ก็บอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะร้อยคนอ่ะบอกเลขคนละตัวมันก็มีหนึ่งคนนะฮะที่ถูก จริงไหมอ่าอ่าสองคนเพราะว่าบางคนอ่ะมันซื้ออีกตัวหนึ่งแล้วมันก็กลับมา
ค่ะ
<laughs> กลับไปกลับมา <laughs> ใช่ไหมครับ
ศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ
ทำไมมันก็มีไอ้เนี่ยนะมันก็ไม่สามารถที่จะคลี่คลายไปได้เลยนะอาจารย์เนาะเพราะว่าคนอาจจะคิดว่าโอ้อยู่ดีๆฉันก็มีคนมาให้เงินฉันฉันไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลยก็จะไปคิดอย่างนั้นกันนะอาจารย์ใช่ไหม
ก็
เนาะ
ผมถึงบอกไงว่าถ้าอยากได้ การเมืองเหมือนเดิม อยากได้สูตรเดิมอยากได้วิธีแบบเดิม
อืม
ปิดเทอมยังต้องเออเออเปิดเทอมเอาสร้อยเอาอะไรไปเข้าโรงจำนำ
ไปจำนำอืม
มาจ่ายเงินให้ลูกอะไรพวกนี้นะครับก็ก็เลือกเหมือนเดิมนะครับเออไม่ไม่ต้องคิดซับซ้อน
นะ ยังไม่ได้ลืมตาอ้าปากค่ะ ค่ะ
จริงไหม
อืม
แต่ถ้าคิดถึงอนาคตของลูกนะถึงไม่คิดถึงตัวเองนะตัวเองยังเล่นหวยอยู่ตัวเองอะไรอยู่เนี่ยนะ ก็ก็ก็ทำต่อไปเถิดนะครับแต่ว่าอ่าเอาเผื่อไว้หน่อยสำหรับลูกเผื่อตัวเองไม่ได้เล่นแล้วนะครับ เผื่อตัวเองไม่ได้เล่นแล้วก็เผื่อถึงลูกบ้างนะครับ พอ
อืม
เผื่อถึงลูกเนี่ยก็คือนั่นแหละเอาใกล้ตัวที่สุดเนี่ยนะคือคือประเทศไทยสังเกตดูไหมฮะ เหมือนเหมือนเราโฆษณาต้านการคอร์รัปชันนั่นแหละ
ค่ะ
เราโฆษณากันได้ตลอดเวลา
อืม
แต่ก็ฟังไปอย่างนั้นแหละ นะครับก็เออเขาเขาทำมาคือคือ ถ้าไม่ทำมันก็อยู่ไม่ได้องค์กรนี้อะไรอย่างนั้นเป็นต้นก็แสดงว่ามันเป็นวัฒนธรรมไปละคือจริงๆเนี่ยไม่ควรใช้คำว่าเป็นวัฒนธรรมนะถ้าเป็นการคอร์รัปชัน
อืม ใช่ค่ะ
เพราะวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงาม
มัน อย่างที่ดีงามใช่อืม
จริงไหมฮะ
ของไม่ดีเราอย่าเอามาเป็นวัฒนธรรมอืมเออ
วัฒนธรรมการรับเงินใต้โต๊ะเออมันมันไม่ใช่แล้วนะ นั่นเขาเรียกว่าไอ้ทุจริต
เออใช่ค่ะอาจารย์อืม
นะฮะเป็นเป็นการกระทำที่ทุจริตอย่ามาเรียกเป็นวัฒนธรรมเห็นไหมเอาแค่การใช้ศัพท์ใช้เสียงอะไรมันมันก็ผิด ด้านผิดอะไรไปหมดแล้วนะฮะ
นี่วัฒนธรรมมันคือสิ่งดีงามนะแล้วก็คนยอมรับเออ
ก็ใช่ไงวัฒนธรรมมันคือสิ่งดีงาม
ก็คนยอมรับแล้วก็ปฏิบัติกันมาแบบนั้นเรียกว่าวัฒนธรรมอ่ะ
อืม อืม ดีนะ นั่นแหละดีนะฆาตกรโหดเนี่ยมันไม่ออกมาบอกว่าเนี่ย มันก็เป็นวัฒนธรรมของฆาตกรรม
มันวัฒนธรรม <laughs> ตายแน่เลยชีวิตนี้อยู่ยากยิ่งขึ้น
วัฒนธรรมอันดีงามของฆาตกรมีไหมล่ะมีไหมล่ะเห็นไหมครับก็นั่นแหละเราเรา
โอ้ ตายละ
เราสักแต่ว่าใช้บริบทนะครับเราไม่เข้าใจ
ใช้ผิดใช้ถูกกันอ้อเออ
อ่า <laughs> นั่นแหละสำคัญนะครับผมถึงหัวข้อวันนี้ฟังดูน่ากลัวนะ ซึ่งมันก็น่ากลัวจริงๆมันก็น่ากลัวมาตั้งนานละเพียงแต่ว่าเราทนอยู่กับมันเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะว่าใครอ่ะก็นั่นแหละผมถึงกลับมา พูดถึงว่าก็ว่าตัวเองเถิด <laughs> นะฮะจงว่าตัวเองเถิดนะครับอย่าไปว่าคนอื่น
มันทำให้นึกถึงอันนี้หาเรื่องภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอ่ะขายวิญญาณอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายอมนะเหมือนเราขายวิญญาณเราอืม
จง ใช่ใช่ จงจงว่าตัวเองเถิดเพราะว่าเออคุณไปกา เออ
ใช่ค่ะ
คุณไปกาก็แล้วคุณก็มาบอกว่าเออเลือกใครมันก็เหมือนเดิม นะครับเพราะนั้นอ่าก็ต้องถามตัวเองเถิดว่าว่าใช้สติมากขนาดไหนก่อนที่จะไปกา
อืม
ใช้เหตุและผลตรรกะยังไงหรือไม่ นะครับอ่าถ้าบอกว่าเลือกใครมามันก็เหมือนเดิมอันนี้เป็นตรรกะไหมผมว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะอืม
อ่ามันเป็นวิธีการ พูดไปอย่างนั้นงั้นแหละนะครับ อ่าหรือบอกว่า ออกไปเลือกตั้งทำไมก็ออกไปมันก็เหมือนเดิม เห็นไหมครับนั่นก็แสดงว่าเราไม่ได้ใช้สติ
อืม
จริงๆจริงไหมครับก็เพราะว่าถ้าเราใช้สติจริงๆเนี่ยเราเราต้องเข้าใจมันสิว่าอ่านี่นี่คือการให้ฉันทามติกับคนคนหนึ่งนะ ที่จะเข้าไปดูแลตัวเราเอง
ค่ะ
นะครับแต่เวลาเขาคอร์รัปชันอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ก็ด่าแต่คนอื่นนะแต่ลืมว่าเออ ฉันไปกาให้มันเอง
ค่ะ
จริงไหมครับจริงไหมฮะก็นั่นแหละอ่าหรือโรงพยาบาลอ่ะลูกไปโรงพยาบาลตัวร้อนชิคๆเนี่ยนะครับก็ก็ไปต้องต้องไปทำตามระเบียบวินัยที่เขามีก็คือไปเข้าคิว
ค่ะ เออ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมฮะ ไปดูสิระบบสาธารณสุขบ้านเราผมว่าไม่ไม่ว่าใครนะ
ค่ะ
คือคือมักจะเอาผลงานมาโปรโมตตัวเองเสมอแต่ว่าในภาพดีๆงามเพื่อที่จะหาเสียง
อืม
แต่ถ้าในภาพที่เป็นจริงเราไปถามคนที่ไปโรงพยาบาลรัฐดูสิครับ
ค่ะ
อ่ะตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อที่จะไปถึงโรงพยาบาลหกโมงเช้า
อุ้ย ตีสี่นี่ ตีสี่นี่ควรจะไปถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ
<laughs> ก็เสร็จแล้วแต่ไง
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้เอาราคากลาง <laughs> เอาเวลากลางก่อนนะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อไปเข้าคิวแปดโมง
เอาราคากลาง
นะครับจะได้คิวแรก นะฮะเข้าคิวถึงสิบโมงก็เต็มแล้ว ในวันนั้น นั่นหมายความว่าคนที่ไปไม่ทันก็ต้องไปอีกวันหนึ่ง <laughs> ก็ต้องไปเช้ากว่าเดิมเพื่อที่จะได้คิวต้นๆเห็นไหมครับนี่นี่คือการรักษาพยาบาลนะแล้วเราจะไปโทษใครล่ะ
อืม ค่ะ
นะครับอ่าเพราะอะไรคนที่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าหมอเนี่ยใครฮะ รัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รัฐมนตรีมาจากไหนล่ะครับ มาจากพรรคการเมือง
อืม
แล้วพรรคการเมืองมาจากไหนล่ะครับมาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
อ้าวหรือคนเป็นเซียนการพนันกินยา ไปเข้าบ่อนเขมรอะไรกัมพูชาอย่างเงี้ยนะใครเลือกมาล่ะครับ
อืม
เห็นไหมครับอ่าผมถึงบอกไงว่าสมัยเอ่อเขาตั้งพรรคการเมืองเนี่ยสิ่งที่เขาคุยกันนะครับเขาไม่ได้พูดหรอกว่าชชีวิตประเทศไทยคนไทยจะต้องดีขึ้นนะครับแต่เขาบอกว่ามันมีงบอยู่เท่านั้นเท่านี้มันจะมีถนนเส้นนั้นเส้นนี้ตัดไปตรงนั้นตรงนี้นะอ่าถ้าเราเลือกตั้งมาได้แล้วเนี่ยเราต้องเอากระทรวงนี้เพื่อที่จะได้กินถนนหนทางนะครับอ่าเห็นไหมนั่นแหละกี่เปอร์เซ็นต์เงินทอนเห็นไหมไอ้ที่มีโครงการเยอะแยะมากมายเนี่ยอ่าผมถามว่าเอาจริงๆแล้วเราเนี่ยเคยตั้งสติกับมันหรือไม่ นะครับอ่าผมยกตัวอย่างให้ฟังมานานละเนี่ยคอคอดกระคลองไทยเนี่ย <laughs> เออเห็นไหมคุยกันมาจริงๆ
ค่ะ
ใครได้เริ่มเรื่องนี้ พระนารายณ์มหาราชครับ
โอ้ค่ะโอ้
เออ ไม่รู้จะต้องรอพระองค์อีกกี่ทศชาติ
โอ้โห
<laughs> นะครับนั่นแหละลองนึกดูนะฮะอ่าขนาดว่าสมัยนั้นไม่มีใครเลือกพระองค์นะเพราะพระองค์เป็นกษัตริย์
ค่ะ อืม
พระองค์ยังคิดว่าควรทำ ของไทยขอคอดกระ
ค่ะ
นะครับอันนี้เราทำสารพัดสารเพนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็อังกฤษต้านไว้สร้างไม่ได้นะครับต่อมาสิงคโปร์ก็
ใช่คัดค้านอืม
เอาเงินมายัดใส่ใต้โต๊ะให้นักการเมืองไทยเนี่ยอย่าทำนะเอาเงินไป
อืม
<laughs> เอาอะไรก็ได้เดี๋ยวขวัญมันบิ่นมันอะไรนะสารพัดเนี่ยนะฮะอ่ะไปเบรกสักครู่ครับเชิญครับ
ไปพักกันสักครู่ค่ะค่ะ
ก็ สมัยก่อน ผมเคยเขียนบทความ ลงลงสมัย เป็นนักศึกษา นะครับแรกๆก็กลัวว่าตัวเอง จะเขียนไม่ทัน
ค่ะ
ก็เลยรวมเพื่อนมาด้วยกันสี่คน
อ่าฮะค่ะ
อ่าก็สลับกันเขียนนะครับอ่าเอาไปเอามาก็ <laughs> ปรากฏว่าเพื่อนเพื่อนไม่ไหวก็เลยต้องมาเขียนคนเดียวนะหนักกว่าเดิมนะครับนั่นแหละก็เอาชื่อสี่คนนะมา
ค่ะ
มาใส่
บวกกัน <laughs> นะฮะโอ้ยจน จนคนเขาถามนะว่าคนคนนี้มันใคร
ไข่วะ
มีสี่คนนะครับเอามา เขาเรียกอะไรนะ ทรงทรงทรงชัยลักษณะนิรันดร์
คือดูดีนะคะ
<laughs> ชื่อยาว
ชื่อว่านะ จนทุกวันนี้ก็มีคนถามนะเนี่ยมันใคร
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะบอกว่าไงเพราะมันเป็นสี่คน
ค่ะ
นะครับ เอ่อไปดูรายงานของกองทุนการเงินระหว่างประเทศเดือนเมษายน นะครับ รายได้เฉลี่ย per capita income นะฮะมาจาก เฉลี่ยประชากรเนี่ยมาจากมูลค่าทางเศรษฐกิจนะฮะ สิงคโปร์ เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ต่อคน
อืม
ต่อปี นะครับประเทศเล็กๆอย่างนี้แหละ นะครับพื้นที่เจ็ดร้อยยี่สิบตารางกิโลเมตร
ยังยังยังอะไรยังน้อยกว่าเกาะภูเก็ตบ้านเราเลยนะพื้นที่อ่า
นะฮะเจ็ดร้อยยี่สิบตารางกิโลเมตรเนี่ยไอ้นี่ถมมาหนึ่งร้อยยี่สิบตารางกิโลเมตรนะครับเดิมทีเดียวมีแค่หกร้อย
อืม หกร้อยกว่าใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยฮะ ประเทศไทย เราก็ยังมั่นคงในจุดเดิม
เรามีห้าแสนกว่าตารางกิโลเมตรอืม
นะฮะเรายังมั่นคงในจุดเดิม
ค่ะ
แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ฮะ
ดอลลาร์สหรัฐต่อคน
เออแปะเออ
นะครับก็คือสิบ สิบกว่าเท่า
อืม
นะฮะ แล้วถ้าไปดูประเทศที่มีรายได้ไปเฉลี่ยประชากรที่น้อยที่สุดในอาเซียนเนี่ย แม้ว่าจะมีทรัพยากรอย่างมหาศาลเนี่ยนะครับ หยกก้อนใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่นั่นอย่างพม่าเนี่ยนะฮะ
อืมค่ะ
พม่าเนี่ยมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อคน ลองหารกันดู ว่ามันเหลื่อมกันขนาดไหนนะครับ แล้วประเทศเหล่านี้นะครับอย่างพม่าเนี่ย ยังเถียงกันไม่จบฉันจะเลือกตั้งไหม ควรจะเลือกตั้งเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ประเทศอื่นก็ไปเถียงกันแทน นี่อยู่ในอาเซียนด้วยกันนะประชุมตอนนี้ก็พูดเรื่องพม่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับยึดอำนาจกันแรกๆก็พูดกันเรื่องพม่า นะครับก็คุยที่อินโดนีเซียเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับในในปีที่ที่มีนองหลายรัฐประหารเนี่ยบรูไนเป็นประธานอาเซียนนะครับ แต่บรูไนขอให้อินโดนีเซียจัดให้ เพราะอะไรเพราะดูภาพลักษณ์แล้วอินโดนีเซียเนี่ยดีที่สุด
อืม
ในแง่อะไรฮะในแง่ของการเลือกตั้ง เลือกประธานาธิบดีโดยตรง ซึ่งมันขวางกันเลยนะมันมันต่างกันลิบลับกับประเทศเมียนมาหรือพม่าที่เราเรียกกัน นะครับต่างกันลิบลับเพราะว่าอะไรมีเลือกตั้งไหมมีเหมือนกัน นะครับแต่มีการเลือกตั้งที่สลับซับซ้อนมาก สลับซับซ้อนมากเพราะอะไรก็เพราะว่านั่นแหละมันเป็นวิธีคิดในเรื่องของอำนาจนิยม นะครับฉันจะจัดสรรยังไงมันถึงจะลงตัวแต่ทำยังไงก็ได้ที่ให้มันมีการเลือกตั้งให้มันลงตัวให้คนอื่นเขา endorse นะใช้คำนี้หน่อยนะฮะให้คนอื่นเขารับรองว่าเออมีการเลือกตั้งอย่างเสรี นะก็ก็นั่นแหละครับอย่างในในพม่านี่มีสภาระดับชาติเนี่ยมีสองนะครับอันหนึ่งเขาเรียกว่า พิทูพิทูลุตตอ อีกอันหนึ่งเขาเรียกอเมียวทา ลุตตอ นะฮะ ก็ทั้งสองก็ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือวุฒิสมาชิกกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วในระดับรัฐอีกนะฮะในระดับรัฐก็มีสองสภาเช่นเดียวกัน นะรวมแล้วเนี่ยก็คือถ้าระดับประเทศสองระดับรัฐอีกสองรวมเป็นสี่ นะครับแล้วระเบียบวิธีเลือกตั้งก็เหมือนกันนี่แหละครับก็คือคุณเลือกกันมาแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันเดินพรึบเข้าไปเลย <laughs> นะฮะอ่าแล้วฉันก็ยังมีพรรคการเมืองเป็นของฉันเห็นไหมครับแล้วจำได้ไหมว่าพม่าเลือกตั้ง ที่โลกนี้ ยอมรับว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุดเนี่ยมีมีครั้งเดียว นะครับ คือปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่นางองซานซูจีชนะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าซอหม่องไม่ยอมรับ
อืม
นะครับซอหม่องไม่ยอมรับแต่จริงๆไม่ใช่ซอหม่อง <laughs> ที่ไม่ยอมรับจริงๆแล้วคือตันสุย นะครับตันสุยคือคนที่มีอำนาจก็คือเห็นไหมฮะหลังหลังไม่ยอมรับการเลือกตั้งปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ย ซอหม่องก็หายไปเลย นะ
ค่ะ
แล้วคนไปไกด์ให้พม่าเลือกตั้งคือใครฮะ ก็คือนายทหารใหญ่ของประเทศไทย ซึ่งมันตลกมากนะแล้วเป็นประเทศที่มีการยึดอำนาจมากที่สุดในโลกก็คือประเทศไทย นะครับมีการพยายามยึดอำนาจ นะครับสำเร็จสิบสามครั้งไม่สำเร็จสิบสามครั้ง รวมแล้วยี่สิบหกครั้งนะครับ มีการเลือกตั้งผมบอกไปแล้วนี่คือครั้งที่ยี่สิบเก้า ก็ยังเถียงกันอยู่เหมือนเดิม แบ่งเขตเบอร์เดียว <laughs> รวมเขตเรียงเบอร์อะไรเออเหมือนขายหวยกันเลยเนี่ยนะเรียงเบอร์ไหมครับเนี่ยนะครับ <laughs> นั่นแหละมันก็มาเถียงกันอยู่แค่ระบบวิธีนะครับมันก็อยู่กันแค่นั้นจริงๆ พอเอาเข้าจริงๆอ่ะพอหลังเลือกตั้งเสร็จปุ๊บอ่ะแหละทุกวันนี้เนี่ยมีแต่พรรคการเมืองเป็นเทพทั้งนั้นเลย นะครับทุกคนเป็นเทพนะตอนนี้ นะครับฉันเนี่ยอภินิหารฉันเก่งตรงนั้นฉันจะให้อันนั้นฉันจะให้อันนี้นะครับ พอเลือกมาแล้วไม่ได้เนี่ยก็อ้าว ผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ไปด่าเขาอีกนะ ไม่ต้องดูไกลฮะดูดูดูอะไรเนี่ยสารพัดเนี่ยนะฮะร้อยวันทำไม่ได้แต่แต่ตอนหาเสียงร้อยวันทำได้นะครับ แต่เลือกมาแล้วได้แล้วร้อยวัน ไม่รู้ร้อยวันไหนแหละนะครับคือคือถ้าตายเนี่ยก็คือเผาแล้วเรียบร้อยนะฮะถึงมาทำบุญ <laughs> ก็ก็ประมาณนั้นนั่นแหละครับก็เลยต้องใช้สูตรนี้นะฮะ กลับมาย้อนดูที่ตัวเรา นะครับกลับมาย้อนดูที่ตัวเราเถอะจะเกิดผล นะครับอาจะเกิดผลอะไรคือหนึ่งอ่าเอาใกล้ตัวที่สุดเลยทำไงก็ได้เปิดเทอมอ่าผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
เปิดเทอมเนี่ยอย่าไปเข้าคิวที่โรงจำนำ อ่าอันนี้ใกล้ตัวที่สุดแหละ นะครับเพราะว่า อ่าเห็นไหมตอนสมัยเขาหาเสียงอ่าเรียนฟรีอย่างนั้นเรียนฟรีอย่างนี้นะครับเออพ่อแม่ก็ยังไปโรงจำนำเช่นเดิม จริงไหม
ค่ะ
<laughs> อย่างเรียนกทมนี่เรียนฟรีนะครับ เป็นจังหวัดที่เรียนฟรี มีทุนให้ด้วยทุนหนังสือทุนเสื้อผ้า นะครับแต่แต่ของฟรีไม่มีในโลกครับ โรงเรียนก็จะเก็บ นะครับค่าอะไรก็แล้วแต่แหละ ค่าสนับสนุนกิจกรรม <laughs> บำรุงโครงการค่าอะไรรวมแล้วแพงกว่าค่าเทอม นะฮะ พ่อแม่ก็ดิ้นรนหรืออ่าเอาอย่างนี้ก็ได้โรงเรียนไหนมีระบบสองภาษา นะครับนั่นแหละที่จ่ายแพงเพราะอยากให้ลูก speak English นะฮะ
ค่ะ
อยากให้ลูกพูดภาษาอังกฤษก็ต้องเอาเงินไปให้ นะครับบำรุงไป <laughs> นะฮะหรือเอา ถ้าแบบแบบไม่เรียนฟรีเออเรียนฟรีแต่ว่าอ่า ขัดสน <laughs> นะฮะ มีกองทุน อาหารกลางวันสำหรับลูกหลานของเรา แต่ลูกเราเนี่ย ไม่รู้มีบุญหรือเปล่า กินขนมจีนทุกมื้อนะฮะกินเส้นขนมจีนกับน้ำปลา
ค่ะ อื
<laughs> อ่าอ่าดีหน่อยนะฮะอ่าพอไม่แค่นั้นไม่พอนะฮะเอานมบูดมาให้ดื่มอีก
ม อืม
<laughs> เห็นไหมครับอย่าไปโทษใครเลยนะครับ ก็ลองกลับมาใช้สติของตัวเองให้มากขึ้นในการที่จะไปเลือก นะครับ สิงคโปร์นะฮะ
อืม
เคยเห็นอเมริกาออกมาวิพากษ์วิจารณ์สิงคโปร์ไหม
ไม่ค่อย
นะครับ
อืม
เวลาเขากระทำกับใครก็ได้ที่วิพากษ์วิจารณ์ผู้นำของสิงคโปร์จำไอ้เด็กหนุ่มคนนั้นได้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ออกมาแสดงความดีใจ
ค่ะ
อือฮะ
ดีใจที่คนตาย นะครับถ้าลีกวนยูถึงแก่อสัญกรรมไอ้เด็กหนุ่มคนนั้นออกมาเขียนโอ้ดีใจใหญ่เลย นะครับเพราะอันนี้ก็เรียนรู้น้อยไป นะครับเรียนรู้น้อยไปเพราะว่าอะไรฮะเรียนรู้จากทฤษฎีแต่ไม่อยู่ในโลก
อืม แข็ง
ไม่อยู่ในชีวทัศน์ที่เป็นจริง
ไม่เยอะความเป็นจริง อืม
นะครับอันนี้ต้องแยกนะฮะคือคือโลกทัศน์ดีแต่ชีวทัศน์แย่นี่ก็ลำบาก <laughs> นะฮะมองโลกดีแต่ชีวิตเนี่ยโอ้คือด่าคนอื่นว่าเอ้ยไอ้นี่ไม่ดีทุจริตคอร์รัปชันนะนะครับแต่เอาเงินไปจ้างให้ลูกเข้าโรงเรียนดีๆเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าโลกทัศน์
ค่ะค่ะ เออ
ดี แต่ชีวทัศน์แย่ นะครับเพราะอะไรฮะที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าลืมนึกว่าตัวเองก็เป็นตัวตนหนึ่ง
อืมฮึ
นะครับอ่าสิงคโปร์เนี่ยถามว่าประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะคือมีเลือกตั้งตามวาระตลอด นะครับเป็นประเทศที่ไม่เคยมีการยึดอำนาจ นะครับแต่ทำไมคนเขาอยู่อย่างปกติสุขคนส่วนใหญ่ของเขาอยู่ได้ นะครับก็อย่างตัวเลขที่ผมบอกไง เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี นะครับมันย่อมดีกว่าพม่า ที่มีอยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแต่คำว่า จี ดี พี เนี่ยมันไม่ได้ ความโลกที่เป็นจริงมันไม่ใช่เฉลี่ยเท่ากันนะครับ
ใช่ค่ะอืม
นะฮะมันไม่ได้เท่ากันนะครับไม่งั้นมันก็จะไม่มีเศรษฐี
อือฮึ
ไม่มียาจก นะครับเพียงแต่ว่าเขาเอาแต่ตัวเลขของประเทศทั้งหมดเนี่ยมาหารด้วยจำนวนประชากรมันก็เลยได้เท่ากัน นะครับแต่เมืองไทยที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้คืออะไรฮะ เมืองไทยที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับตัวเลขถ้าเศรษฐกิจตัวเดียวกันและจำนวนประชากรมาหารนะครับเราก็ได้ แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี นะครับแสดงว่านายทรงฤทธิ์เนี่ยเท่ากับเจ้าสัวใหญ่เลย ในแง่นี้นะครับแต่ไม่ใช่ครับ ประเทศไทยเนี่ยทุกวันนี้คืออะไรครับหนึ่งเศรษฐีมีสิบบาท
ค่ะ
สิบคนจนมีบาทเดียว
เห็นภาพชัดเลยอาจารย์อืม
เห็นไหมครับ เห็นไหมมันมันพลิกกันเนี่ยนะครับหนึ่งเศรษฐีมีสิบบาท สิบคนจนมีบาทเดียว
มีหนึ่งบาทอืม
ลองเฉลี่ยดูสิ นี่นี่คือโลกที่เป็นจริง นะครับแล้วที่มันทำอย่างนี้ได้เพราะอะไรล่ะครับไปดูเลยครับใกล้ตัวท่านที่สุด ที่ผมพูดอยู่ตลอดเวลาเลือกตั้งผมบอกนะว่าผมไม่ได้ไปขัดขวางการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ค่ะ
แต่เมื่อกระจายแล้วเนี่ยทำให้มันดีขึ้นครับ
อืมถูกต้องค่ะ
รักษามันไว้ อย่าให้คนบอกว่าเอ้ยเลือกมาแล้วกินขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
เอาก็คุณก็ไปเลือกเขาอะ เพราะอะไรล่ะอ่ะสองพัน สองพัน ได้แล้ว นะครับอันนี้ผมพูดโลกที่เป็นจริงนะ แม้กระทั่งคนที่ดิ้นรนแหล่งข่าวอะไรสารพัดเนี่ยที่ผมทำข่าวมาผมถามเลยนะเป็นสมาชิกอบตเนี่ยทุกวันนี้นะครับ ไม่ใช่ซื้อเฉพาะเสียงที่ตัวเองจะได้นะครับ
ค่ะ
คนที่สมัครด้วยกันก็ซื้อกันด้วย
ค่ะ
อืม
เพื่อมาเป็นทีมเดียวกัน
เออ
พอมาเป็นทีมเดียวกันนั่นแหละมันคือการจัดสรรแบ่งผลประโยชน์กันแล้วเรียบร้อย และอบตเนี่ยเป็นสภาเล็กๆซึ่งไม่มีการยุบนะครับ อยู่ครบ จบทุกสตางค์
อือฮึ
นะครับไปดูบัญชีดุลเลยครับไม่เหลือเลยเป็นการใช้เงินที่สุดยอดมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเก็บมาได้กี่ร้อยล้าน
อืม ได้เท่าไหร่ใช้หมดอืม
อ่าพอครบสี่ปีเหลือศูนย์สตางค์
<laughs> เก่งจริงๆ
สุดยอดมากอันนี้ไม่ต้องมีผู้ตรวจเลย
<laughs> เออค่ะ
นะครับเพราะว่าทำบัญชีไว้เรียบร้อยอ่าถ้าไม่เชื่อผมนะใกล้ตัวที่สุดไปดูเถอะครับอำนาจส่วนท้องถิ่นเขาจะมีนะมีมีกระดานให้เห็นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเป็นอะไรนะลองไปดู <laughs> เหลือศูนย์สตางค์จริงๆ <laughs> นะ
ค่ะ
เป็นการใช้เขาเรียกอะไรล่ะ
ใช้งบแบบ
เป็นการใช้ที่ครบถ้วน
อืมครบถ้วนกระบวนความอืม
อ่าแล้ว อ่าแล้วไปดูงานกันทุกก่อนจะเลือกตั้ง
<laughs> แหมนึกถึงหน่วยงานบางอย่างหน่วยงานบางหน่วยค่ะอืม
อ่าเห็นไหมครับไปดูงานที่เพลิดเพลินเจริญใจนะครับมันไม่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่างอะไรกับทัวร์ชิงฉับ
อืม
<laughs> อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับนี่แหละ เพราะอะไรล่ะครับจริงๆเงินเหล่านี้เนี่ย เอาเป็นทุนการศึกษาให้ลูกเราดีกว่าไหม
นั่นน่ะสิคะอืม
จริงไหมอ่าไม่ใช่ว่าสอบติดแพทย์แล้วไม่มีพ่อแม่ไม่มีปัญญาส่ง อ่านักการเมืองอยากได้ชื่อก็เอาบริจาค อืมกำลังจะเลือกตั้ง
อืม
นะครับแล้วทำไมต้องทำแบบนี้อยู่ล่ำไปล่ะ เราไม่แก้ปัญหาตั้งแต่ต้นล่ะ นั่นแหละครับผมถึงพูดไง ว่า ขายสิทธิ์ขายเสียง
อืมฮึ
ยากเข็ญยาวนาน
ยาวนานอืม
<laughs> อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะยาวนานขนาดไหนจะเปรียบเทียบให้ดู
แล้ววันนี้มาต่อกันนะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้